มังกรขี้ <laughs> มังกรอุนจินะคะแบบว่าผสมได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพบกับซายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้มังกรขี้ <laughs> มังกรอุนจินะคะแบบว่าผสมได้แล้วค่ะ ก็คือมีหลายคนเคยถามมาใช่ป่ะแล้วก็แบบยังไม่ได้ตั้งใจผสมไงคราวนี้ก็เลยพยายามเลือกธาตุนะคะ แบบมาผสมให้ได้ตัวนี้ เดี๋ยวทรายจะไปบอกสูตรค่ะ ก่อนที่จะไปบอกสูตรนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ โอเค ปูดราก้อนนะคะทรายมีอยู่แล้วเนาะปูก็คือขี้นั่นเองแบบแปลแบบตรงๆเลย POO นะคะ แล้วก็ Rarity R ค่ะ น้องเป็นหน้าตาแบบนี้ เรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวขอไม่ฟักละกัน เพราะว่าเรามีอยู่แล้วเอาไม่ใช่ ให้ไปดูตัวที่แบบตัวเต็ม อันนี้ก็คือมีคนขอมาหลายครั้งมาก แล้วก็แบบยังไม่ได้มาตั้งใจแบบเลือกธาตุเพื่อให้ได้ตัวนี้นะคะ มันเป็นแบบ Rarity R ที่พิเศษตรงที่แบบเป็น3ธาตุแหละ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร มันเป็นมังกรที่มีอยู่ในช่วงตั้งแต่ยุคแรกๆอ่ะ แล้วก็ผสมยากมากตอนที่แบบเริ่มเล่นเกมปี 2012อ่ะจำได้ว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่แบบทำไมผสมไม่ได้สักที เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบมี3ธาตุนะคะ ระหว่าง Terra Sea แล้วก็ Dark อันนี้ก็คือแบบปกติเราจะผสมได้2ใช่ไหมอันนี้ก็แบบกว่าจะแบบ3ต้องหยิบยังไง อันนี้เดี๋ยว พาไป คือด้วยความที่กลัวว่าลืมแบบกดอะไรนะคะ ก็คือทรายใช้2ตัวนี้คือเลือกธาตุตรงๆเลย เพราะว่ามันมี Terra ใช่ไหม Terra Sea แล้วก็ Dark ทรายก็เลยใช้2ตัวนี้ก็คือตัวน้องกัมมี่นะคะ ตัวเนี้ยกัมมี่อ่ะ ไม่ใช่กัมมี่ ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ก็คือทรายก็เลยไล่ธาตุเอานะคะ ก็คือแบบ Terra ใช่ไหม โอเค Terra กับ Sea แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ Sea กับ Dark ก็เลยแบบลองเลือกมาแบบนี้เลยอะแล้วก็ไล่ดูว่าตัวไหนที่เลเวล พอจะเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู จำไม่ได้ว่าเลเวลเท่าไหร่ คือจะบอกว่าระบบผสมมังกรแบบใหม่คือ search หามังกรยากมาก เพราะว่ามัน search ชื่อมังกรไม่ได้ไง มัน search ได้แค่เป็นชื่อแบบอีเมอรี่ควีนแลนด์อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอ่ะเราต้องการ search ว่ามันเป็นมังกรอะไร ไม่ใช่แบบเอาชื่อมังกร เพราะไม่มีใครจำชื่อมังกรที่ตั้งมาด้วยระบบนะ บางทีเราต้องมานั่งตั้งเองให้มันเป็นแบบชื่อมังกรหรออะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยแบบใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้แบบเกมควรจะปรับมากๆ รู้สึกรำคาญมาก อันนี้ก็เลยต้อง search ธาตุเอานะคะ ใช้น้องสไปกี้นะคะ ที่เป็นน้องตัวเนี้ยเจลลี่ดราก้อนใช่ อันนี้ทรายมีสูตรแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ด้านขวาบนให้นะคะ อันนี้เคยผสมแล้ว ก็คือเป็นตัว C ธาตุ C กับธาตุ Terra นะคะ อันนี้เลเวล15 ก็เลยเข้าเงื่อนไขว่า ส่วนใหญ่ทรายจะเอาเลเวล15 ขึ้น แล้วก็Dark กับ Sea ใช่ปะทรายก็เลยเลือกน้องอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะชื่อไพเรตนะ กดได้ปะ เอ้าหายไปแล้ว น่าจะ Pirate Dragon อะ เอาใหม่ เนี่ยตัวนี้อ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปดูเลยดีกว่า คือรู้สึกแบบอ่านยากมากแบบตัวมังกรอะไม่ไหวไม่ไหว ต้องปรับ Octopus Dragon นะคะ ก็คือมังกรแบบเป็นมังกรหนวด มันจะคล้ายๆเรื่องแบบ Pirates of the Caribbean อะชื่ออะไรนะ ที่เป็นแบบ ตัวที่อยู่บนเรือแล้วก็เป็นกัปตันที่แบบมีหนวด จำไม่ได้ที่แบบต้องคำสาปอะคราวนี้ก็เลยแบบมันก็เลยมาธีมแบบเหมือนเป็นแบบเนี่ยเห็นปะโจรสลัดอะไรเงี้ยก็เป็นของ Octopus นะคะ ก็คือแบบ ปลาหมึก แบบปลาหมึกแบบปลาหมึกอะไรนะปลาหมึกแบบปลาหมึกยักษ์อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ Jelly Dragon นะคะใช้สองตัวก็คือเลเวล15 up ผสมกันกด possible result ก่อนเนาะ อันนี้ก็มาดูกันว่า possible ก็คือได้ทั้งหมด 15 ตัวนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้ดาว ข้างบนก็คืออย่างที่บอกเนาะทรายมีอธิบายอย่างละเอียดนะคะ ใน การปรับปรุง แบบ breeding reborn แบบใหม่เนาะ อันนี้คือข้างบนจำได้ไหมคือข้างบนผสมโดยการที่แบบใช้ rarity หรือว่าความยากของธาตุนะคะ แบบจะได้แบบในส่วนของแถวบน ส่วนแถวล่างเนี่ย ถ้ามีดาวก็คือถึงจะปลดล็อกนะคะ อันนี้ก็ไม่มีสัญลักษณ์ของการปลดล็อกเลย เพราะว่าตัวที่เอามาผสมกันเนี่ยทรายไม่มีดาวเลยนะคะ อันนี้ก็ตามที่เขาบอกในการปรับปรุงครั้งใหม่เนาะ คราวนี้มันก็มีน้องปูดากอนอยู่หนึ่งในนั้นนะคะ แต่ว่าที่ทรายผสมเนี่ยทรายผสมได้แบบประมาณรอบที่ 5 ที่ 6อะกว่าจะได้ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ตัว อ๋อ เนี่ย อันนี้โอ้ไม่ใช่5 6อะประมาณน่าจะ 7 ขึ้น ก็คือเป็น Mud Dragon นะคะ ตัวนี้1ครั้ง เออ2ครั้ง แล้วก็มีตัวนี้ด้วย Dolphin เนี่ยเพิ่งเคยได้ครั้งนี้เลย อันนี้เดี๋ยวมีคลิปอีกอันหนึ่งนะ เดี๋ยวทรายจะอัดไว้ก็คือ 2 สูตรนี้นะคะ แบบ 2 ตัวนี้ได้ Dolphin Dragon ที่เป็นมังกรที่แบบทรายยังไม่เคยมีแหละ แล้วก็ผสมได้โดยแบบตัวเนี้ยโดยบังเอิญนะคะ มันก็จะมีความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นของเกมที่สุ่มมา แล้วก็ได้อะไรอีกอ่ะรอบล่าสุดได้ Pirate Dragon นะคะ ก็คือตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือยังแบบอยู่ในแบบที่ฟักอยู่เลย แต่อันนี้ทรายมีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีได้อะไรมาอีกนะ คือแบบกว่าจะได้ปูดากอนเนี่ย ได้หลายตัวมา แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ Petroleum Dragon อันนี้ก็ได้หลายครั้งประมาณสัก3ครั้งนะ เพราะว่ามันมี quest ที่แบบจะต้อง breed มังกร ฟักไข่มังกรใน Heroic Race ไง มันก็เลยจะต้องแบบกด แล้วก็มี Sea Dragon ด้วยโผล่มาครั้งเดียว อันนี้พอจำได้อยู่นะคะ ก็ประมาณนี้กว่าจะได้ครั้งนี้ก็ 7 ครั้งขึ้นนะคะ ก็อย่าเพิ่งละความพยายามกันนะคะ ด้วยความที่ Dragon City เป็นเกมที่ผสมแบบมันไม่ได้ได้ในครั้งเดียวอะ่ะ คือต้องใช้ความพยายามมากกว่านั้นนะคะ ก็อย่าง Legacy นะตัวสูตรที่ 3 ที่ผสมได้ในปี 2020 เดี๋ยวทรายแปะลิงก์ด้านบนขวาให้นะคะทรายเพิ่งมาผสมได้ในปีนี้ปีนี้เพิ่งกลับมาผสมอย่างจริงจังดีกว่าปีก่อนๆนี้ก็คือเป็นแบบปีที่แบบเหมือนสูตรเนี้ยมันกลับมาง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบ มันไอ้นี่แหละ มันเหมือนแบบว่ามันเริ่มยากนะคะ ในช่วงยุคหลังๆของ Legacy มันก็มีการปรับอะไรเงี้ย เพิ่งกลับมาได้ ก็อันนี้ก็ 50 ครั้งค่ะ <laughs> อย่างที่บอกในคลิปนั้นนะคะทรายผสมทั้งหมด 50 กว่าครั้ง อันนี้ 7 ครั้งถือว่าแบบ 7-8 ครั้งอะ 7 ครั้งขึ้นอะไม่ได้นับแบบเป๊ะๆอะก็คือแบบมันถึงจะได้นะทุกคน อันนี้ก็อยากให้แบบ สู้ๆนะคะ อดทนนิดนึง เพราะว่าเกมนี้มันแบบผสม ตามความสุ่มของเกมอ่ะเขาจะมีสูตรความน่าจะเป็นของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู การ Review เนี่ย กดไปโดนตัว waterfall ทุกครั้งเลย ปูดราก้อนนะคะ อย่างที่บอกก็คือเป็น3ธาตุเนาะ Terra Sea Dark นะคะในส่วนของพลังก็จะเป็นตามธาตุเลย Earthquake Tsunami Leech นะคะ ก็ตามธาตุที่แบบตะเกีย แล้วก็มี Flying Kick ที่เป็นพลังกลางนะคะ ในส่วนของ Baby Skin หน้าตาก็จะเป็นขี้น้อยๆนะคะ <laughs> น่ารักนะคะ น้องอุนจิน้อยๆเนาะ แล้วก็แบบ โตขึ้นมาก็จะคล้ายๆกับตอนเด็ก แต่ก็คือแบบโตๆขึ้นแล้วก็โตๆก็คือจะไม่มีแก้มอมชมพู แต่มีแมงวันนะคะ แมงวันเยอะขึ้นตัวก้อนใหญ่ขึ้นนะคะ ก็คิดถึงอาราเล่เลยอะแบบจิ้มขี้อะไรเงี้ย แล้วก็มี ตัว skin ด้วย แต่ว่า skin เนี่ย ไม่รู้ว่าจะแจกอะไรอย่างงี้เมื่อไหร่เนาะ ก็เป็น skin ชื่อ Handsome Poo Dragon นะคะ ก็คือเหมือนแบบ skin ที่หล่ออะไรอย่างเงี้ย แบบ handsome อะไรเงี้ยแบบคือหล่อแบบดูแล้วสวยขึ้นมากกว่านะ ก็คือจะมีแบบอะไรเนี่ย อุ้ยมีผีเสื้อบินนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าเหมือนแบบหอมแล้วอะคือไม่แบบไม่เหม็นอะไรเงี้ย ก็คือจะไม่มีแมงวัน ประมาณนี้แล้วกันเนาะอะจากไปด้วยปูดราก้อนนะคะ ที่อยู่ในเกาะเนาะ อย่าลืมไปผสมกันนะ สู้ๆนะคะ ก็ผสมหลายรอบหน่อย แต่ว่าถ้าอยากได้ตัวนี้ก็คือสูตรนี้แหละ อันนี้โอเคนะคะ ในส่วนของการผสม Breeding Reward แบบใหม่นะ อันนี้ก็ทดลองให้แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีในการผสมเนาะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เย้